ครับ สวัสดีน้องทุกคนนะฮะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับเกมอาร์ไซ นะครับผมใน User for Channel นะฮะและเราอยู่กันกับซีรีส์สัปดาห์ รีวิวและนี่ก็เป็นตอนที่ 9 แล้วนะครับก่อนที่เราจะเข้ารายการนะฮะพี่ก็ได้ไปอ่านนะฮะคอมเมนต์นะครับผมทั้งหลายแหละนะครับที่ น้องๆได้ทำการคอมเมนต์พูดคุยกับพี่ใต้คลิปนะฮะมันจะเป็นบก็รู้สึกว่าจะมีคลิปที่ตอนนี้คนดูมากที่สุดนั่นจะเป็นคลิปของ King Titan นะฮะแล้วก็มีน้องๆเนี่ยส่วนมากจะขอมานะครับกับสุดยอดไททันนะฮะที่มาจากช่องของพี่บอลนะฮะเอาเป็นว่าไม่บอกว่าช่องอะไรแล้วกันที่คิดว่าน้องๆทุกคนคงจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะฮะและวันนี้พี่ได้นำไททันตัวนั้นครับมารีวิวให้น้องดูนะฮะว่าจะเก่งกาจสมชื่อที่น้องคุยโวกันไว้หรือเปล่านะฮะ และวันนี้ครับยินดีต้อนรับกับ Bionic Titan หรือว่าไททันก๊อดที่น้องๆเรียกกันนะฮะ ก่อนอื่นขอให้พี่อธิบายนะครับให้น้องทำความเข้าใจกันก่อนนะฮะที่น้องดูมาแล้วบอกว่าพี่มันชื่อว่า God Titan นะฮะหรือว่าไททันก๊อดนะฮะจริงๆไม่ใช่นะครับผมชื่อเราแล้วเนี่ยจริงๆพี่บอลเป็นคนตั้งให้มันเองนะครับผมเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ย mod นี้เนี่ยจะบอกว่าเป็น mod ที่แข็งแกร่งหรือว่าเก่งที่สุดแล้วเนี่ยก็ไม่แปลกนะครับอันนี้ไม่เถียงเลยนะฮะและมันเหมาะมากนะครับที่ได้ชื่อว่า God Titan นะฮะเพราะว่ามันเก่งกาจมากเลยนะครับหลังจากที่พี่ได้ลองเล่นมาแป๊บหนึ่งนะฮะทำให้รู้ว่าเจ้าไททันตัวนี้เนี่ยหรือว่า Bionic Titan ตัวนี้เนี่ยแข็งแกร่งมากนะครับซึ่งต้องขอขยายความอีกสักนิดหนึ่งตรงที่ว่าน้องๆหลายคนเนี่ยเข้าใจผิดนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยชื่อของมันคือไททันก๊อดนะฮะก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะจริงๆไม่ใช่ชื่อเต็มๆของมันคือ Bionic นะครับไททานอซอรัสนะครับผมซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยมาจาก mod Bionic Dino นะครับผมถ้าพี่จำไม่ผิดนะฮะยังไงถ้าใครอยากจะลองสัมผัสหรือว่าอยากจะลองเล่นนะครับผมไททันก๊อดหรือว่า Bionic Titan ตัวนี้นะฮะเดี๋ยวพี่จะลงลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับใครที่อยากเล่นหรือว่ามีเกม ARK นะครับมี ID Steam นะฮะก็สามารถไปโหลดมาเล่นได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเลยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูส่วนแรกของมันเลยนะครับก็คือเลเวลของมันนะฮะแล้วค่อยไปดูกายภาพของมันทีหลังนะครับเรามาดูเลเวลของมันกันก่อนดีกว่านะฮะสำหรับ Bionic นะครับไททานอซอร์ตัวนี้นะครับเลเวลอยู่ที่519นะครับและมีเลือดอยู่ที่54ล้านนะครับแล้วก็ค่าอาหารนี่โอ้โหเยอะมากเลยนะครับแล้วก็ค่า damage ที่ 501,868 นั่นเองนะครับโอเคตัวนี้ก็น่าจะแข็งแกร่งขึ้นมา มากแล้วนะครับลำพังถ้าเราไม่อัพเนี่ยก็จัดว่าเก่งสุดๆแล้วนะฮะตัวนี้จัดว่าเก่งมากนะครับผมเอาละครับต่อไปเดี๋ยวเรามารีวิวลักษณะกายภาพของมันกันนะฮะไปดูกันเลยครับในส่วนของลักษณะกายภาพของมันนะฮะก็จะมีขนาดเท่ากับไททันปกติหรือว่าไททันที่ไม่ใช่ mod นะครับขนาดตัวเนี่ยน่าจะเท่ากันเลยนะฮะลักษณะที่เป็นจุดเด่นของเจ้าไททันก๊อดตัวนี้ก็คือตัวมันเนี่ยจะมีเป็นเหล็กนะครับผมเหมือนเป็นเหล็กหุ้มหรือไม่ก็เป็นตัวเป็นเหล็กเลยนะฮะตามชื่อ mod ของมันก็คือ Bionic นะครับและในส่วนที่เป็นจุดเด่นมากที่สุดนะฮะเตะตามากที่สุดก็คือ แผงหลังหรือว่าเจ้าเกล็ดของมันนะฮะจะมีลักษณะแบบเหมือนเป็นไฟลุกอะพูดยังไงดีเป็นคริสตัลหรือเปล่านะครับดูโดยรวมไกลๆนี่ก็สวยมากนะครับตอนกลางคืนน่าจะเรืองแสงนะเนี่ยดูแล้วนะฮะเหมือนเป็นไฟสีม่วงลุกอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับผมในส่วนของจุดอื่นๆก็ไม่มีอะไรพิเศษนะครับในส่วนของหางแล้วก็ทุกอย่างก็ดูรวมๆแล้วก็คล้ายกับไททันธรรมดานะครับแตกต่างจากเจ้าคิงไททันพอสมควรนะฮะถ้าไปเทียบกับคิงไททันเนี่ยต้องบอกว่าคนละระดับกันเลยนะคิงไททันตัวโตมากนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยน่าจะตัวเท่าท้องของคิงไททันนะฮะเดี๋ยวพี่เปรียบเทียบไปดูตอนท้ายๆแล้วกันนะครับผมเอาละครับและตอนนี้ก็ถึงเวลารีวิวในส่วนของค่า damage และก็การเล่นคร่าวๆนะฮะว่าจะออกมาแข็งแกร่งอย่างที่น้องๆเนี่ยโม้กันไว้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยฮะ ไปกันเลยไหนดูซิว่าแกจะแข็งแกร่งขนาดไหนเจ้าไททันก๊อส Let's go let's go เอาละครับตอนนี้พี่ก็อยู่บนตัวของเจ้าไททันก๊อสเรียบร้อยฮะเดี๋ยวเรามาดูความแข็งแกร่งของมันเลย ในส่วนของ speed ที่พี่ up ไว้500เนี่ยต้องบอกว่าเร็วมาก นะฮะโอ้โหแล้วเสียงดังมากเลยเวลาเดินเนี่ยบึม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 เลยทีเดียวข้างหน้ามีเก็กโคกะนะครับผมแล้วก็กาเบียสอยู่หนึ่งตัวนะฮะ อ๋อเหมือนเวลาเราเดินเหยียบเนี่ยจะมีค่า damage เพิ่มขึ้นด้วยเดี๋ยวเราลองดูครับทั้งสองตัวเนี่ยกำลังสู้กันอยู่ด้วยฮะ เราดูว่าจะเป็นยังไง โอ้ย มา อึบอึบอึบโอ้โหเหมือนการเลี้ยวเนี่ยจะยากนะฮะเหมือนจะเลี้ยวยากอยู่นะครับผมงั้นเดี๋ยวเราค่อยๆถอยหลังมาแล้วค่อยกระทืบมานะฮะตอนนี้ level up แล้วด้วยจัดไปเลย damage เน้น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  นี่เพิ่มความโหดจะได้โหดขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะเอาละมา โอ้โหนี่มันเลี้ยวยากจังวะเฮ้ยขนาดนี้ยังไม่ได้อีกเอาใหม่ถอยหลังถอยหลัง ดูเกตดูแผงหลังฮะโอ้โหสุดยอดสุดยอดเดี๋ยวเราจะทำการนี่ฮะเดินเหยียบโดน800เท่านั้นเองนะฮะเวลาเดินเหยียบดูครับผมขึ้นมาเท่าไหร่800ครับผมโอ้ถือว่ารุนแรงอยู่นะเพราะว่าเป็น damage per second นะครับ คือโดนเรื่อยๆครับถ้าเรายังเดินไม่หยุดนะฮะเดี๋ยวเรามาที่ช่องแคบไปเลยเดินเหยียบไปก่อนเดินเหยียบไปก่อนเฮ้ยติดอะไรก็ไม่รู้เดินเดินเหยียบไปเรื่อยๆครับไม่ต้องกลัวนี่ไงเยอะโอ้โหช่องแคบมะละกาช่องแคบมะละกาเอ้ยอ่ะลอยเอ้ยไททันลอยได้ ตั้มนะมาตรงนี้เลย เสาเยอะนักเหรอโปเกมอนเยอะ ข้างล่างเนี่ยเหมือนจะมีลูดอสอยู่นะฮะโอ้โห เวลาเดินมี damage นะครับอย่างที่น้องเห็นกันนะฮะไม่เกิน800แต่เมื่อกี้เหมือนจะมี damage 2,400ขึ้นมาเดี๋ยวเรามาลองดูการคลิกซ้ายกันนะฮะเฮ้ยตั้ม18 ล้านนะครับผม 93,000 นั่นเองนะครับสำหรับ damage การคลิกซ้ายถือว่าเยอะมากสมราคาไททันก๊อดเฮ้ยโอ้โห และเลยมา โอ้โหเดินเหยียบนี่ก็ตายกันเพียบเลยฮะยอดโอ้โหสุดยอดเลยครับผม Bionic นะฮะ Bionic ไททันมา เยอะข้างหน้ามีลูดอสเรายังไม่ได้ลองทดสอบกับ damage กับมันเลยจัดไปเลยครับผมย่อตูมโอ้โหตายเพียบตูมลองคลิกขวาบ้างกระทืบเท้าหลัง โอ้โหเหมือนเรากระทืบมันไม่โดนแฮะดูฮะกระทืบเท้าหลังนี่กระเด็นนะฮะกระเด็นตายไหม โอ้โหเหมือนจะไม่รอดครับ ค่า damage ของเท้าหลังเนี่ยอยู่ที่18ล้านเหมือนกันนะถือว่ารุนแรงมาก แล้วเวลาเดินเหยียบเนี่ยมันต้นไม้จะพังหมดเลยครับผมเหมือนจะมีไก่นะฮะตีกับก้าวหางฮะไก่เนี่ยนะไก่เหรอไก่งั้นเหรอ18ล้านเว้ยไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเอ้ย วิ่งเหยียบไปเฉยก็ 1,600 ครับ damage อยู่ที่ 1,600 ถึง 2,400 ไม่รู้ติดอะไรกระทืบ เย้ยกระทืบโอ้โหไม่โดนอะไรเลยฮะเย้ยโปเกมอนเยอะจังเลยกระทืบกระทืบ กระทืบเป็นยังไงล่ะมาโอ้โห เล่นสนุกจริงๆไอ้ตัวนี้ เพราะว่ามันเดินเร็วหรือเปล่าฮะมันเลยรู้สึกว่า เล่นได้สนุกพี่ว่าน่าจะใช่นะครับเพราะว่าคิงไททันเนี่ยจะมี speed ค่อนข้างช้ากว่าตัวนี้เยอะเลยนะครับผมเยอะไม่สนเว้ยกระทืบอย่างเดียวเว้ย เยอะโอ้โหอะไรเนี่ย โอ้ยเดินลองเดินเข้าป่าดูฮะต้นไม้นี่พังหมดเลยโอ้โห สุดยอดมันต้องอย่างนี้ดิดีครับนี่ครับโอ้โห ต้นไม้นี่พังหมดเลยฮะ นี่สิที่เราต้องการต้นไม้เยอะนักนะฮะ โอ้โห สุดยอด แหลมแมว นี่สิโหดของแท้ พังหมดเลยฮะต้นไม้โอ้โห แล้วลงน้ำเนี่ยรู้สึกว่าจะเดินได้เร็วมากนะครับเร็วกว่าเจ้าคิงไททันด้วยนะฮะเอาขึ้นเขาเลยฮะมา เดี๋ยวไปดูโอ้โหดูครับเดินเหยียบตายหมดเลยพวกไดโนเสาร์อยู่ข้างล่างมองไม่เห็นบ้าอะไรเลย <laughs> โอ้โห มีหน้าอะไรมีน้องๆหลายคนบอกว่ามันโหดนะฮะเพราะว่าอัศวินเหรอข้างหน้าเรามีอัศวินอยู่ตัวหนึ่งฮะ โอ้โหอัศวินเหรออัศวินอัศวินอัศวินหุย ข้างหน้าเรามีเจ้าโดโดเร็กซี่ มา เหมือนจะเป็นโดโดเร็กซี่ไบโอติกนี่เจ้าแมงมุมตัวที่แล้วคืบเสียวตายมันลองดูเจ้าตัวนี้ว่าจะเป็นยังไงเฮ้ย เฮ้ย อ้าวกระทืบทีเดียวตายเลยเหรอเฮ้ย จอกจริงเลย โอ้ยมาสักไกลเลยนะพ่อคุณ <laughs> เอาละฮะหลังจากที่เราทำการทดสอบนะครับผมเจ้า Bionic Titan หรือว่า Titan God ของน้องๆนะฮะก็พบว่าสุดยอดนะครับทั้งความเร็วแล้วก็ในส่วนของ damage ด้วยฮะเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า เจ้าตัวนี้เนี่ยจะสามารถสู้กับตัวโหดได้หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับไปเลย โหเอาเลยครับน้องๆฮะตอนนี้ครับศึกมันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะฮะบอสแมงมุมนะฮะระดับยากที่สุดนะครับผมตัวสีแดงครับตอนนี้มันปล่อยลูกของมันออกไปโอ้โหเต็มทะเลเลยฮะเราจะใช้เจ้าไททันก๊อดหรือว่าไบโอนิกไททันเนี่ยจัดการมันครับมาเลยฮะเอาล่ะเพื่อนพี่มาแล้วเยอะดูสิว่าเจ้าไททันก๊อดตัวนี้เนี่ยจะสามารถช่วยโลกของ ARK ได้หรือเปล่าเรามาดูพร้อมๆกันเลย ยอ ขึ้นมาโอ้โห มาเฮ้ยตูมตายไหม เฮ้ยโอ้โหโดนกัดอยู่ฮะโดนกัดอยู่ โอ้โหจะจอกเลยเราสามารถสู้ได้ปกตินะครับโอ้โหแล้วดูลูกมันเดินเหยียบก็พอแล้ว <laughs> มาเลยพวกกระจอกโอ้โหน้องๆดูลูกมันดิ โอ้ เหยียบมัน <laughs> โอ้เต็มหน้าจอเลยเดี๋ยวพี่ต้องขออนุญาตปิดตัวหนังสือออกนะครับ ดูครับโอ้โหเยอะมากเราต้องรีบจัดการมัน เข้ามาโอ้ยลูกมันเยอะเลยกระทืบเท้าหลัง ไอ้ไงเล่ามา ไอ้นี่มา โอ้โหลูกมันเยอะเกินไปทำให้เครื่องเราก็ตกเลย เราต้องรีบไปจัดการเจ้าพวกนี้ซะยอด ปื้ ปื้ ปื้สองทีครับท้ายโอ้โหเหมือนจะต้องกระทืบตัวละ2ทีเลยทีเดียว มีอาการกระตุกเข้ามานิดนึง เอ้ย เป็นยังไงยังไม่ตายอีกยังคงปล่อยลูกของมันเรียบร้อยครับผม น่าจะเหลืออยู่ตัวสุดท้ายนะฮะโอ้โหแมงมุมเยอะมาก เฮ้ย สองทีครับโดยเฉลี่ย น่าจะตีตัวละ2ทีนั้นเหลือแต่ลูกมันเพียบเลยโอ้โหยังมากัดเราอีกเดินเหยียบเลยฮะไม่ต้องกระทืบนี่เป็นยังไงโอ้โห ยังมีตัวที่รอดอยู่อีกอ่ะดูที่มันเดินมาแล้ว เดินมาเดินมาโอ้โหกัดขาเหรอกัดขาเหรอกระตืบโอ้โหมา ให้หมดครับ มาให้หมดเลยจะได้กระทืบทีเดียว นั่นแหละ ปื๊บปื๊บมากัดขาแล้วกัดขาแล้วเหรอ เฮ้ยเข้ามาไอ้พวกกระจอก ตืบอย่างเดียว <laughs> ไม่ต้องทำอะไรมาก แค่เดินเหยียบก็ตายแล้วนะฮะ โอ้โหแล้วดูของเพียบเลยฮะ โอ้สุดยอดสุดยอด เดินเหยียบเดินเหยียบเดินเหยียบแล้ว แบบยาวๆ เป็นยังไง โอ้โหเอาอะไรอะไร อะไรมาต่อยหลังเหรอมาต่อยหลังเหรอฮะ นี่เรียบร้อยเลยครับ เอาละฮะหลังจากที่เราจัดศึกมันๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไป เทียบขนาดนะครับของเจ้าไททันก๊อดนะฮะแล้วก็เจ้าคิงไททันดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมไปกันเลยครับ เอาละครับน้องๆฮะตอนนี้พี่กำลังมุ่งหน้าไปสู่เกาะพระจันทร์นะครับที่เป็นที่สิงสถิตหรือว่า เป็นที่สิงสถิตเลยเป็นที่อยู่ของเจ้าคิงไททันนะครับนี่ฮะที่น้องๆเห็นอยู่ข้างหน้าของเรานะครับ มันคือหน้าตาของคิงไททันนะครับที่อยู่ใน EP ที่4นะครับผมอ่ะตัวบ้าอะไรมันกัดเราวะเนี่ยนี่บังอาจไอ้บ้าน่ารำคาญเว้ยถึงไม่เจ็บปวดแต่รำคาญอะรู้จักเปล่าเทียบไซส์กันเลยดีกว่านะครับว่าเจ้าระหว่างไททันก๊อดนะฮะโอ้โหแค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วนะฮะระหว่างไททันก๊อดกับคิงไททันเนี่ยใครอลังการและบิ๊กเบิ้มกว่ากันนะฮะ โอ้ คือเห็นกี่ทีก็ยังดูสวยงามมากนะครับสำหรับเจ้า King Titan นะครับผมคือทำมาตอนนี้8อันนี้9ก็น่าจะเป็น5 EP แล้วนะครับ ก็เจ้า King Titan ก็ครองเกาะนี้ครับเป็นอันดับ1นะครับผมสุดยอดนะครับยังคงความสวยงามไว้อยู่นะครับแล้วดูนกข้างบนนะครับ โอ้ เป็นจุดเด่นจริงๆนะฮะ ถ้าจะพูดถึงว่าเจ้าไททันก๊อดเนี่ยมีจุดเด่นตรงไหนที่ดึงดูดสายตามากก็คงจะเป็นเกล็ดนะครับที่ มีลักษณะไฟลุกนะฮะที่เคยรีวิวไป ถ้าเป็นเจ้าคิงไททันเนี่ยคงพูดถึงหัวกะโหลกนะครับผมแล้วก็ เป็นหัวของทีเร็กและไทเทอร์ท็อปนะฮะแล้วก็ยังมีนกสีแดงนะครับที่พากันบินอย่างสงบสุขไม่รู้ว่าเพลงในตัวของมันจะมีอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกัน อ๋อเหมือนเพลงเนี่ยจะถูก disable ไปแล้วครับดีแล้วฮะหนวกหูนะฮะโอเคเดี๋ยวเราลงมานะครับเพื่อเทียบไซส์กันเลยนะครับเยอะจำสั่งให้มันอยู่เฉยนะครับผม อย่ายุ่งอย่ายุ่ง โอ้ ยืนคู่กันเนี่ยต้องบอกว่าเท่ฮะกินกันไม่ลงเลยทีเดียว นะครับโอ้โหแต่ในส่วนของรายละเอียดเนี่ยยังต้องยกให้กับเจ้าคิงไททันนะครับผม โอ้ เหมือนพ่อกับลูกเลย นะฮะเทียบไซส์กันเนี่ย จะตัวขนาดไหนกันแน่นะครับผมอย่าบอกนะว่าเตี้ยกว่าท้องมันอีกอะ <laughs> โอ้โหดูดิคนละระดับกันเลยอะยังไม่ถึงท้องมันเลยอะดูดิเดินเข้าไปอีกนิดนึงโอ้น่าจะถึงพอดีฮะดูครับหันหน้ามา อันและ มาโอ้โหดูอย่างนี้นี่แบบ โอ้คนละระดับเลยนะฮะ อลังมากนะครับผม ความบิ๊กเบิ้มนี่เทียบกันไม่ได้เลยครับแต่เรื่องความโหดแล้วก็พอๆกันเลยทั้งสองตัวนะฮะโหดพอๆกันสำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นเจ้า King Titan ก็อย่าลืมไปดู EP 4 ด้วยนะฮะพี่ได้รีวิวเจ้า King Titan ไว้เรียบร้อยแล้วครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูคะแนนนะครับในส่วนของเจ้าไททันก๊อดนะฮะหรือว่า Biotic Titan ดูบ้างนะครับว่าจะได้คะแนนที่เท่าไหร่ครับไปดูกันเลยฮะ และคะแนนของเจ้าไททันก๊อดหรือ Bionic Titan คือ10 เต็ม 10 คะแนน เอาล่ะก่อนอื่นนะฮะคะแนนที่ได้ไป10เต็ม10เนี่ยขอแบ่งเป็นอย่างละ5แล้วกันนะฮะในส่วนของ5คะแนนแรกที่ให้นะครับผมเป็นการดีไซน์นะครับลักษณะของมันนั่นเองนะครับซึ่งดูแล้วเท่มากๆนะครับนั่นคือเกล็ดด้านหลังของมันนั่นเองนะครับโดยจะมีการเล่นไฟนะครับผมให้ดูมีสีสันนะครับสวยงามเป็นสีม่วงนะครับคอยลุกโชนเหมือนไฟที่กำลังคุกรุ่นอยู่ตลอดนะครับซึ่งดูไกลๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าสวยงามมากดูจุดนี้ก็ยังสวยนะครับผมคือบอกได้เลยว่ามันเป็นแลนด์มาร์คของตัวมันอ่ะใครเห็นแล้วก็รู้เลยว่านี่แหละฮะ Biotic Titanosaur นะครับและในส่วนของ5คะแนนหลังที่ได้เต็มนะฮะก็คือส่วนของ damage และการควบคุมนะฮะถึงจะมีส่วนของการเลี้ยวยากไปบ้างแต่พี่ก็พออนุโลมให้ครับ เพราะว่ามันทดแทนมากับการเดินชนต้นไม้ได้นั่นเอง ว้าว มีไดโนเสาร์ไม่กี่ตัวนะที่สามารถเดินชนต้นไม้ได้แล้วพังราบนะครับ ตัวนี้เป็นหนึ่งในนั้นนะที่สามารถทำได้แล้วมันก็เจ๋งมากๆนะครับ เอาละฮะสำหรับวันนี้เนี่ยคงต้องขอลาน้องๆทุกคนด้วยเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณน้องๆและแฟนๆไททันก๊อดทุกคนเลยนะที่เข้ามาดูนะครับสำหรับใครที่อยากจะให้คะแนนเท่าไหร่ก็สามารถเม้นบอกกันได้ อย่าลืมบอกเหตุผลพี่ด้วยนะฮะว่าทำไมไททันก๊อดตัวนี้ถึงสมควรได้คะแนนเท่านั้นนะฮะและวันนี้นะครับยูซ่าโพชแนลคงต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนได้ดูมาถึงตอนนี้มากนะฮะเอาไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ